ถวาย 10,000 ครับ เขาชื่อนางสุดาฮาราดะ
ฮะ
เขาชื่อนางสุดาฮาราดะถวายหลวงตา 10,000 บาท
ชื่อสุดา
ฮาราดะ เป็นเมียญี่ปุ่น
ฮาราดะโอ้
ฮาราดะ
โตเกียว
ครับญี่ปุ่นนะ นี่สลิดอำนวยขอนแก่น 2,000 บาท
ก็ถวายทุกเช้านี่นะ
ครับครับ
เราเทศที่มันดูได้ยินทั่วประเทศมันเนี่ยออกจากนี้รู้จะทั่วประเทศใน
ครับ
ระยะนี้ฮะ
ทั่วครับทั่วประเทศครับ
ในระยะเดียวกัน
ครับ
มันได้ยินทั่วประเทศมันนะ
ครับ หมอสานิตมาแล้วครับ
ฮะ
หมอสานิตพัฒธร 1,000 บาท อนุชามหาโคตร 1,000 บาทแอลศรีราชนางพยาบาล 1,000 บาท
อนุชา
มหาโคตร
มหาโคตร 1,000 บาท
มีแอลศรีราชนางพยาบาล
แอศรีราช 1,000 บาท
นะ รวมทั้งหมด 3,000
เขาจะมาที่อะไรเอามาเข้ามาเข้ามา เข้ามานี่
ขอเจ้าประกอบเลยนะ ขอเจ้าประกอบเหรอ หรือไม่ใช่
เข้ามาเข้ามาข้างใน
ได้ทองคำใคร
มีอะไรว่ามา
อ๋อเดี๋ยว
เมื่อเช้านี่ก็เริ่มตั้งแต่เช้า
มาเหรอ
จะคุณอะไร คุณหลังก็คู่หลังเนี่ย
ฮะใช่ครับ
นุ่นมาตั้งแต่เช้า
ดูหลัง
มาถึงที่แต่เช้าแล้วก็เข้าไปวัดโพ
รอบมหาปาน
เรื่อยเรื่อยรับแขกเรื่อยมาตั้งแต่เช้านะพอออกจากห้องแขกมารอแล้ว
โอ้โหผมอ่านออกเนี่ย
นี่อะไร
เอาท่านอ่านเองดีกว่าอะไรมือท่าน
นี่อะไร
ปัญหาธรรมะครับ
ฮะ
ปัญหาธรรมะ
อะไร
ปัญหาธรรมะเราจะกราบถวายหลวงตา
เดี๋ยว ถามมาปัญหาธรรมะ
ทองคำ1 บาทครับหลวงตาพิมลพันธ์ บูชาธาตุขันธ์หลวงตา
ฮะ
ทองคำ1 บาทบูชาธาตุขันธ์หลวงตา
พอใจพอใจ
เอาสัก120มาพอดีพอดี
ฮะ
120มาพอดี
120อะไร
120 ปี เขาบูชาธาตุขันธ์หลวงตา120 ปีพอดี
โอ้โห มันน้อยไปนะ120 มันน้อยไปไปประกาศอีกก็ไม่พอไอ้วะ ยาย20 ปี เดี๋ยวนี้มันก็กี่พรรษาแล้ว
เอาตอนเดี๋ยว
ตอนนี้กี่พรรษา
12 สิงหาก็95นะครับ
เนี่ย
ว่าหลวงตา
นี่พรรษา
อ๋อพรรษาแล้วฮะ
73หรือเปล่า
7ตอนนี้51 74 แล้วครับ
บวช นะ
74 พรรษาแล้ว
74
บวช77
วันที่12 พฤษภา 77บวชนะ
ครับครับ ครับ
มาถึงนี่มันก็73เหรอ
74แล้วครับ51
อ๋อ74แล้ว
ครับ
เนี่ยถึงไหนแล้ว74 ปีแล้ว มี74 พรรษา
ครับ ครับ
นี่บวชมาได้74 พรรษาแล้วนะ บวชวันที่12 พฤษภา 2477จะบวช ตั้งแต่นั้นมาจนป่านนี้ ไม่จำไม่ได้แต่ไม่มาจำพรรษาที่นี่มาก ก็แม้แต่ที่นี่ก็ยังจำไม่ได้ว่ากี่ปีจำพรรษาที่อื่นไม่ทราบจำที่ไหนบ้างจำไม่ได้นะ ถ้าจะรวมยอดก็มีแต่ว่าโคราช5 ปี อะไรนะ ที่มีมากๆหน่อยก็โคราช5 ปีอุดรมีหลายปี นอกจากนั้นไปนิดๆไปเรื่อย อำเภอศรีสงครามนครพนมปีหนึ่ง มันมีอะไรบ้างเอาว่ามา มีเรื่องอะไรบ้าง
ธรรมะครับผม ถามธรรมะครับ
ธรรมะอะไร
ถามปัญหาธรรมะ
ปัญหาอะไรเอาว่ามาสิ
ท่านจะถามเอง เอามาใกล้ๆใกล้ๆ
เขาจะว่ายังไง
ใกล้ๆ
กับผมพิจารณา อวิชชาไปครับผม
ฮะ
กับผมพิจารณาอวิชชาไปประมาณ2 เดือน
พิจารณาวิชา
ครับแล้วก็
ที่งานอะไรวิชาว่าสิ
ครับผมพิจารณาไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันหายไปหมดเลยครับผม ตัว สติปัญญาที่เคยหมุนก็หายไป แล้วก็ ความอยากที่เป็นหลุดพ้นก็หายไปหมดแล้วก็ อวิชชาที่เคยก่อกวนก็หายไปหมดครับผมแต่ว่าบ่มีขณะบอกครับผม
วิชาที่เคยก่อกวนก็หายไปหมด
แต่บ่มีขณะบอกครับผม
อืม
ยังไม่มีขณะบอก
อืม
ผมก็เลยสงสัยว่ามันแมนหรือบ่แมนครับผม เพราะว่าทุกมือนี่ก็บางเทีก็มีความกลัวเกิดขึ้นมาอยู่ครับผม
มีความกลัว
ความกลัวครับผมความกลัวเกิดขึ้นมาครับผม
ความกลัว มันกลัวอะไรอ่ะ
กลัวสิ่งที่เคยกลัวแหละครับผมแต่ว่าจิตนี่ก็รู้ตลอดเวลาครับผมที่มันกลัวแล้วก็บ่หลงไปตามมันครับผม
ให้พิจารณาในวงปัจจุบันนะ
ครับผม
ผมไม่ได้บอกว่าสิ้นแล้วยังไม่สิ้น
ครับผม
ถ้าถึงที่ไหนมันก็เกิดจากจิตมีที่จิตพิจารณาตรงนั้นเลยนะเข้าใจเหรอ
ครับ ครับผม
สิ้นสุดอวิชชา แค่นั้นนะ ให้พิจารณาจุดที่นั่นอริยสัจอยู่ที่นั่นมรรคผลนิพพานที่นั่น
ครับผม
ความหลุดพ้นอยู่นั่นความร่มจมประจำวัฏฏะอยู่ที่นั่นนะ
ครับผม
ให้ลงที่นั่นนะ แค่นั้นละไป งานเราก็มากก็มากไม่ทราบจะหมุนไปทางไหนบ้าง เอาแล้วออกเลยจากนี้ก็ออกทางนั้นพูดไปทางนั้นต่อไป แล้วมีอะไรอีกอ่ะถ้าอยู่มีไหม ไม่มีก็ออกไป ก็ไม่มากก็มากไม่ว่าไง พูดกับใครกับใครบ้าง ไป
นี่
ไม่ว่าอวิชชาเรื่องเราจะสิ้นพระ
ครับครับอยุธยา
หาเป็นย่อๆ
อันนี้วัดป่ามหาชัยบูชาธรรมหลวงตา 10,000 บาทครับ
มหาชัยที่ไหน
วัดป่ามหาชัย
ทางสมุทรสาคร
สมุทรสาคร ครับครับ
ว่างเข้าใจ สมุทรสาคร เรามีอะไรว่ามา
ก็ถือว่าให้รอด้วย สามก็ถือ สามก็ถือ
ว่าอะไร
ผมหมอธเนศครับ
เรามา
ดัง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 
ผมหมอธเนศครับเป็นหมอผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลจังหวัดพิจิตรครับ ตอนนี้ที่ผมมีความทุกข์อะครับที่จังหวัดผมเนี่ย
เป็นหมออยู่จังหวัดพิจิตร
ว่า อ๋อ
เป็นหมอผ่าตัดครับ ตอนนี้ที่จังหวัดผมเนี่ยมีความทุกข์อยู่ว่า จะขึ้นเป็นหน่วยหลอดเลือดนะครับ
ฮะ
จะขึ้นเป็นหน่วยหลอดเลือด
หน่วย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับผ่าตัดทางหลอดเลือดหมดเลยฮะทั้งตัวครับ
หมายว่า
เพราะว่าคนไข้เยอะครับ
ไง
แต่ว่าเขา โรงพยาบาลเขาจะขึ้นเป็นหน่วยหลอดเลือดผ่าตัดเกี่ยวกับหลอดเลือดทั้งหมด เขาก็เลย มีความทุกข์
ความทุกข์อะไรอ่ะ
ก็ยังว่าแหละครับ
ขาดเครื่องมือว่าเหรอ
ครับ
เป็นจะอย่างนั้น ใครมาก็เป็นทุกข์ มากองอะไรเรา ช่วยโลกช่วยจริง เพียงไปอ่านที่นั่นก็พอแล้ว เขียนไว้เขาเขียนไว้อ่านที่ช่วยโลก เรียกว่าทั่วประเทศไทยไม่มีภาคไหนที่วัดนี้ไม่ได้ช่วยนะ ช่วยหมดทุกภาคเลยสุดยอดนราธิวาส ทางโน้นก็ดีทางใต้ ช่วยหมดเพราะปัจจัยที่ได้มามากน้อยนี้ไม่มีในวัดนะ ออกอยู่กับความจำเป็นของประชาชนทั่วประเทศไทย เป็นอย่างนั้นเราหามาเพื่อประโยชน์แก่โลกเราไม่ได้หามาเพื่อเรา มีอะไรๆนี่ออกหมดเลยในวัดนี้เป็นวัดเสียสละจริงๆอย่างนี้โกดังไหน มันกันเต็มโกดังเอามาโรงพยาบาลไหนมา คนทุกคนจนมาขนให้พระท่านจัดให้เรียบร้อย ถ้าโรงพยาบาลก็ท่านมีกำหนดไว้เรียบร้อยเป็นสองขั้น ถ้าขั้นธรรมดาก็ทั่วๆไปขั้นหนึ่งถ้าขั้นสูงลงไป ยโสธรไปโคราชไปแล้วสูงขึ้นอีกเป็นลำดับ แต่น้ำมันเติมให้ทุกคันรถ มันเชื่ออยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ถ้าว่าทองคำเราเวลานี้มันก็เข้าได้ถึงตั้ง10,000 กิโลแล้วนะ
11,730 กิโลกรัม
นั่น 11,730 กิโล ทองคำที่ออกจากนี้ไปเข้าคำหลวง ส่วนดอลลาร์ดูมัน10 ล้าน
10,214,600 ดอลลาร์
เนี่ยเข้านี่หมายถึงว่าจะเข้าคำหลวงเช่นเดียวกับทองคำ ทองคำนี่เข้าหมดร้อยทั้งร้อยเข้าหมด ส่วนดอลลาร์ที่เรียกเข้าที่เมื่อเห็นเงินไทยเราไม่พอกับการช่วยประชาชนเลยดึงดอลลาร์ มาช่วยเงินไทย ไปช่วยคนทั้งประเทศนั่นแหละ สำหรับวัดนี้เราไม่เอาอะไรแล้วเราบอกชัดเจนเราไม่เอาอะไรเราพอทุกอย่างแล้วทำก็พอในหัวใจทำกับใจเป็นเดียวกันพอแล้ว ทุกอย่างไม่หาอะไรตัวมีแต่ความเมตตาสงสารโลก เท่านั้นแหละนอกนั้นไม่มี แล้วไม่มีอะไรผูกพันภายในใจของเราหมดโดยสิ้นเชิงผู้ได้ชัดเจนผลของการปฏิบัติ เดี๋ยวหายสงสัยทุกอย่างแล้วมีแต่กิริยาอยู่นี่อยู่ในท่ามกลางแห่งโลกธรรม กิริยานี่เป็นได้ทั้งลิงทั้งแมวเป็นได้ทุกอย่าง กิริยานี่มันอยู่ท่ามกลาง โลกธรรมขึ้นเวทีนี้ก็ต้องตำหนิติชมกันเรื่อยๆแต่ภายในไม่มีหมดโดยสิ้นเชิงสามไตรโลกธาตุหมดจากใจหมดสิ้นเชิงไม่มีเหลือแล้ว สิ้นสุดมาได้50 กว่าปีเกือบ60 ปีแล้วนะ พรรษา16ใช่ พรรษา16อายุ36พอดีสิ้นสุดทางความเพียรหมด หูที่ตังพรหมจริยังหมดตั้งแต่วันนั้นดูวัน58 ปีแล้วมั้ง ตั้งแต่วันนั้นมามีแต่สอนโลกเราไม่ได้สอนเรา ช่วยโลกเรื่อยมา ทางด้านวัตถุก็เอาทางด้านประกาศสอนธรรมก็สอนทั่วประเทศเหมือนกันนะ ออกทางอันนั้นออกจากเทปไปทางวิทยุทุกแห่งตั้ง100 แห่งวิทยุ ช่วยมาเรื่อยอย่างนั้น เรียกว่ามีแต่ช่วยโลกเท่านั้นออกจากนี้ไปก็ช่วยโลกเนี่ยจะออกขอไปโรงพยาบาล โรงนั้นโรงนี้ไปช่วยโรงพยาบาลต่างๆ ไปวันละรถละรถไปทุกวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ถ้าไม่ไปที่ไหนต้องไปโรงพยาบาลทั้งหมดเลย อย่างนี้เป็นประจำทุกวันทุกวันฉันเสร็จแล้วไป ไป ขนกับของมาของนี่ขนมาไม่ทราบมาอย่างไรมาเต็มโกดังขนออกขนเข้าเพื่อขนออกไม่ได้ขนเข้าเพื่อเก็บนะ เพื่อออกทางนั้นช่วยชาติบ้านเมือง นี่ก็ทองคำก็ได้ตั้ง10,000 กิโลกว่าเลยนะ
ครับ
ทองคำนะ
11,730ครับ
แล้ว
1,730
11,730ทองคำ เรื่อง11,730 กิโลทองคำเข้าคลังหลวง ส่วนดอลลาร์เดี๋ยวนี้จะเข้าเพียง10,200,000 กว่ามั้ง
ครับ
เท่านั้นละนอกจากนั้นดอลลาร์ออกช่วยเงินไทยทั่วประเทศส่วนทองคำมีร้อยทั้งร้อยเข้าหมดเลย นี่เรายังบอกไว้ว่าเวลาเราตายนี่เราก็ทำพิธีกรรมไว้เรียบร้อยแล้วเวลาเราตายนี่ของวัตถุทานที่เขามาถวายนี่อะไรที่สมควรที่จะเก็บรักษาไว้เป็นส่วนรวมเช่นปัจจัยนี่ ตั้งกรรมการขึ้นเก็บปัจจัยทั้งหมดที่เขามาบริจาคในงานศพของเรานี่ เอาเงินจำนวนนี้พอเสร็จแล้วก็เอาเงินจำนวนนี้ซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวงเราจะเผาด้วยไฟไปเลย เข้าใจไหมไปแบบไม่กลับมาเกิดอีกด้วยนะพูดให้ชัดเจนอย่างนี้แหละการปฏิบัติธรรมเต็มหัวใจพอทุกอย่างแล้วไม่พอไม่มีอะไรขาดเหลือในหัวใจ พี่น้องหลายฟังจากการปฏิบัติธรรมเราเอาแค่เป็นแค่ตาย อยู่ในป่าในเขาใครไปเห็นเราเมื่อไหร่เวลาออกปฏิบัติไปองค์เดียวองค์เดียวตลอดซัดกันกับกิเลส ฟาดอยู่9 ปี กับกิเลสนะตั้งแต่ออกพรรษา7มา ฟังเทศของครูบาอาจารย์ หลวงปู่มั่นเรา จากนั้นมาก็เอาเลย พรรษา7 9 กับ 7เป็น16นั่นแหละพรรษาที่6ตัดสินกันลงได้ตรงนั้นตั้งแต่นั้นมาก็สอนโลกเรื่อยมา อย่างโลกทุกเรา ทั้งด้านวัตถุทั้งด้านธรรมะสั่งสอนโลกนี่มากวัตถุก็ได้อะไรออกหมด ทางด้านธรรมะก็สอนทั่วไปแล้ว ตั้ง100 สถานีแล้วมั้ง ทางวิทยุนะ
ครับ
ออกตั้ง100 สถานีเทศออกจากนี้ ออกทั่วประเทศไทยทุกวันทุกวัน เราพูดอย่างนี้ได้ยินทั่วกันหมดเราจะไปไหนเคลื่อนไหวไปไหนเขารู้กันหมดพูดถึง เป็นอย่างนั้นแหละ ชื่อเสียงนั้นดังขึ้นทุกวันทุกวันนะอีตาบัวนี่นะ แต่ตัวลงตัวนั้นนะหมอบลงทุกวันไปไหนมาไหนล้มลุกคลุกคลานเดี๋ยวนี้นะจะไปไหนมาไหนไม่สะดวก แต่ชื่อเสียงนั้นดังไปหมดแหละแต่เจ้าของแล้วหมอบลงหมอบลงทุกวัน ให้เป็นทานเลยไปไหนมาไหนโซซัดโซเซไปตามนี่ก็เหมือนกัน ไปวัดนี่อย่างมากออกไปศาลาใหญ่ เดินดูนั่นดูนี่นะไม่ใช่อะไรนะดูแล้วมาก็มาสั่งเสียพระสั่งเสียใครต่อใครบกพร่องตรงไหนให้ไปทำตอนนั้นแหละ ออกไปไปดู วันหนึ่งวันหนึ่งออกไปทุกวัน ของนี่เต็มรถทุกวันแหละ ไปช่วยโรงพยาบาลออกไปนี่ก็ลงใส่โรงพยาบาลตูมเลยตูมเลยตูมเลยไปอย่างนั้นนะ จะ8 โมงแล้ว เหนื่อยระยะนี้ตั้งแต่ มาจากกรุงเทพนี่เป็นบัตรอะไรไม่รู้ตั้งแต่โน้นออกมาเดือนกว่าๆแล้วนะ มันเป็นอยู่ในภายในพูดไม่ถูกแต่รู้อยู่ภายในร่างกาย <coughs> ธาตุขันธ์ตั้งแต่จะกลับมาจากกรุงเทพได้เดือนกว่าแล้ว ยังไม่ดีเลย <coughs> เอาละให้พรนะ
หลวงพ่อคะ เมื่อวานนี้ฟังเทศอยู่ในครัวนะคะ
เฮ้
เทศหลวงพ่อค่ะเมื่อวานนี้ดีที่สุดเลย
เหตุอะไร ได้ว่าไง
เมื่อวานนี้ค่ะ ฟังเทศหลวงพ่อตอนเช้าเนี่ยค่ะ ทำงานอยู่ในครัวนะคะ เทศดีที่สุดแล้วก็ประทานความเมตตาวิธีการคุมจิตเวลาหมุนดับกิเลสให้มันสงบยังไง เพื่อเป็นแนวทางให้ลูกศิษย์คนไหนที่ปฏิบัติจิตมาถึงจุดนี้จะได้ใช้ได้และก็เป็นกำลังใจคณะผู้ร่วมบุญบูชาการเทศและทำบุญรักษาธาตุขันธ์เช็ค 15,000 บาทเงินสด 5,000 เจ้าค่ะ
แต่10,000พอดีนะ พอดีแล้วเราเทศแต่เพียงเท่านั้นเราไม่เอาอีกละ
เดี๋ยวยังมีอีก2 ซองค่ะ
เฮ้
อีก2 ซอง เช็คอีก 10,000 บาทเป็นของคุณพ่อคุณแม่ รักษาทำบุญรักษาธาตุขันธ์หลวงพ่อนะคะ แล้วก็คุณเจฟฟรีย์คุณเปรมาพรเบิร์ชทำบุญให้บุตรที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นมาอีก 10,000 บาทเจ้าค่ะ
อย่างไร
คุณมงคลไวยฉายาลูกศิษย์ฝากน้ำผึ้งมาถวายเจ้าค่ะ
จะให้พร นี่ยังไม่ให้พรเลยนะ
ยังครับ
มันลืมนะ
ถวายทองคำบาทหนึ่ง
กลับบ้านเลย เอาว่า นั่น
มาถวายเช็คแล้ว
ไป กลับบ้านกลับซะ
ถวายเช็คประจำวันพระ คุณอีท
ตาครับ
ท่านนี้เราก็ให้
หลวงตาครับ
นะ
ผมเดินทางมาจากพิจิตรนะครับผม
จากพิจิตรแล้วอะไรล่ะมีอะไร
ได้ยินชื่อ ผมก็ได้ยิน เรื่อง
เป็นหมอเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเป็นหมอเป็น
ตอนนี้มันคนไข้ผมมาเดือดร้อนครับ
เดือดร้อนอะไร
ต้องโดนบางคนก็เสียชีวิตบางคนก็โดนต้องโดนตัดแขนตัดขาครับ ด้วยว่าเครื่องมืออุปกรณ์มันไม่เพียงพอครับ
อะไร
เครื่องมือมันไม่พอครับ
ขาดอะไรล่ะ
ขาดเครื่องช่วย หยุดเลือดครับ แล้วก็เครื่องช่วยหยุดเลือดครับ
ไห นว่าไง ฮะ ขาดอะไร
ขาดเครื่องช่วยหยุดเลือด
เครื่องช่วยผ่าตัดครับ
ต้องช่วยผ่าตัด
ครับ แล้วก็มีไอ้เครื่องที่ใช้ดูหลอดเลือดข้างในอีกครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้รับการ ไม่ได้รับเงินจากส่วนกลางครับ ครับผมก็เลยคิดว่าผมมาหาที่พึ่งนะครับ
ย้ายหนีดีกว่า
แล้วอะไร
ย้ายโรงพยาบาลหนี
ไหนว่าไง ฮะ ว่าไงไม่ชัด
เขาบอกเขา ขาด
ขาดเครื่องมือครับเครื
เครื่องมือเกี่ยว่กับการผ่าตัด
องช่วยหยุดเลือดครับ
หยุดเลือด
ครับกับเครื่องช่วยดูเส้นเลือดครับ
แล้วเป็นเงินเท่าไหร่ กี่เครื่อง
เป็น ตรงนี้ต้องแล้วแต่ครับแต่ผมไอ้สองเครื่องนี้ผมจำเป็นนะครับมันก็จะอยู่ประมาณ7 ล้านนะครับ
โอ้ ล้านเรามีหัวล้านเดียว ไม่ไหว ต้องพักไว้ก่อนละ
ย้ายหนีย้ายหนี
มันมีล้านเดียวพักไว้ก่อนให้รอไปถึง6-7 ล้านไปก่อน มันมากท่านรถกว่านั้นเราก็เฉลี่ยกันได้นะถ้ามันมากจริงๆมันก็ไม่ไหวคือออกตลอดออกช่วยโลก
ย้ายมาอยู่เราเนี่ย
สำหรับวันนี้ไม่เก็บเงินไม่มีเก็บเลยออกหมดเลย เอาพักไว้ก่อนมันนะ พักไว้ก่อนมัน7 ล้านเนี่ยไม่ไหวแล้ว
แต่คือมันก็แล้วแต่ครับมัน คือมันสองเครื่องครับอย่างน้อยคือถ้าได้บ้านเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งก็ไว้ก่อนก็ยังดีครับ เครื่องหนึ่งคือไม่ใช่ว่า7 ล้านนี่คือสองเครื่องเครื่อง3 ล้านนะฮะ
เป็นไงว่าเนี่ย
ให้พักไว้ก่อนให้รอไว้ก่อน
ฮะ
ให้รอไว้ก่อนท่านบอกให้รอไว้ก่อน ให้รอไว้ก่อน
รู้ว่ามันมากเหลือเกิน
ฮะให้รอไว้ก่อน
7 ล้าน 8 ล้าน
ฮะให้รอ
ให้พักไว้ก่อนนะ มันไม่ไหวเราออกตลอดนะช่วยโลกช่วยตลอดจนไม่มีอะไรจะออกช่วย ให้พักไว้ก่อนนะ ตอนนั้นนะ
ป่าในตลอด 10,860 บาทครับ
แล้วทีนี้จะให้พร
ครับ
ให้พรแล้วก็ไปแล้วนะ ตอนนั้นนะให้พักกันไว้ก่อนนะเพราะมันไม่ไหวออกทางโน้นทางนี้ทั่วอยู่ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพภูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีที่ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏฐานติ อายุวโนสุขังภาลัง
ธุ
เอาอันนี้ไปอะไรต่ออะไรไปดูเช็ค
ครับ ครับ
มันอะไร เอาไปละไปละจริง ไปละ หมา หมาก็เป็น อันนี้อังกฤษเลยไงอังกฤษมัน รู้จักมาจากอังกฤษอะไร
นี่มันได้ไหมยัง เช็คเหรอ
เออ เออเออเออดีดีเออเออพอใจ
ไต้หวันเหรอไต้หวันเหรอ
เออพอใจพอใจ เออไปละเอาไปไป
ต้องเรียกลุง อะไรนะ ไม่ที่โดเดี๋ยวผมจะมาคือมโนมโนให้ยิน อ๋อ ที่ในบำราเนี่ยเขาปีชานะ